อังเคล ดิมาเรียปีกทีมชาติของทีมอาร์เจนตินาถึงกับอายหลังออกคำแนะนำอเลฮานโดร การ์นาโซนักเตะดาวรุ่งทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เลิกฉลองการยิงประตูแบบคริสเตียโน โรนัลโดแต่โดนรุ่นน้องเมินที่จะรับฟัง ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะดิมาเรียปัจจุบันร่วมทีมตำแหน่งปีกให้กับเบนฟิก้าในลีกฝอยทองโปรตุเกสรอบหลังที่เคยย้ายไปเล่นให้กับปีศาจแดงในยุคที่โชว์ฝีมือกับแมนยูไนเต็ดได้ไม่ค่อยดีนักได้พูดคุยสัปดาห์ก่อนว่าควรเปลี่ยนท่าดีใจในการทำประตูตามแบบฉบับลีโอเนสเมสซี่กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาแทนการทำท่าทางของคริสเตียโนโรนัลโดนักเตะคนโปรดแต่จากเกมเมื่อวานของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ปีศาจแดงเปิดบ้านเก็บชัยเหนือทัพขุนค้อนเวสต์แฮม3-0 การ์นาโช่ก็ออกแสดงท่าดีใจแบบไม่สนคำแนะนำของดิมาเรียเลย จากศึกเมื่อวานการ์นาโช่ยิงได้2ลูกในเกมการปะทะกับขุนค้อนฉลองประตูที่3ของปีศาจแดงด้วยการกระโดดขึ้นนั่งบนแท่นเชียร์ป้ายโฆษณาเป็นท่าเดียวกับคริสเตียโนดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสที่เคยใช้สมัยอยู่กับเรอัลมาดริด จากที่เห็นกันว่าการ์นาโช่แสดงออกอย่างชัดเจนว่ายกให้โรนัลโดเป็นไอดอลเนื่องจากเขาเคยร่วมค้าแข้งในทีมเดียวกันถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนที่โรนัลโดจะย้ายไปค้าแข้งให้กับทีมอัลนาเซอร์ในโปรลีกซาอุดีอาระเบียเนื่องจากมีปัญหาขัดแย้งกับกุนซือเอริกเทนฮากที่ให้เขาคอยนั่งเป็นตัวสำรองอยู่เสมอ จากข่าวที่เอ่ยขึ้นมาการที่ดิมาเรียนั้นได้ออกมาพูดว่าควรทำท่าดีใจเป็นเมสซี่เพราะการ์นาโช่ร่วมการค้าแข้งให้ทีมชาติเดียวกันควรยกย่องกันแต่ไอดอลของการ์นาโช่คือโรนัลโดเลยโดนเปรียบเทียบ LINKDOBALL ก็คิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่การที่เราจะมีไอดอลในการค้าแข้งสโมสรแล้วหากนักเตะค้าแข้งรับใช้ทีมชาติเราอาจจะได้เห็นการ์นาโช่ดีใจท่าเมสซี่ก็ได้ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ